อยู่อำเภอบางเลนอำเภอ
อ่าอำเภอบางเลน
ตำบล
บางไทรป่า
บางไทรป่า นาลุงชโลม
จ้ะนาเช่านะไม่ใช่นาซื้อนาตัวเองนะ
<laughs> นาเช่า
ถ้ามันไม่ตัวนี้มันไม่ช่วยด้วยอะไรเราเราแย่ไม่ใช่อะไรหรอก
แย่เลยเหรอลุง
นะเพราะอะไรอ่ะแล้วเราต้องเสียค่าเช่าน้ำน้ำทำเทือกทำอะไรเราก็ต้องซื้อเขาอะ แล้วมันมันอยู่ห่างคลอง
ค่ะ มองดูใช้คู่นี้ช่วยลุงได้เยอะไหมคะลุง
ได้เยอะ
เรื่องต้นทุนลุงอะนะคะ
อ่าประหยัดลงได้เยอะ
เยอะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะลุง
อย่างเราอย่างน้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
ครึ่งหนึ่งเลย
อ่า
ลดลดต้นทุนให้ลุง
ใช่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ได้
ปกตินายี่สิบไร่นี่ลงทุนเท่าไหร่คะลุงปกติเลยที่ยังไม่ได้ใช้ตัวเนี้ยค่ะ
โอ้ยแสนกว่า
แสนกว่า
โอ้โหโดนปุ๋ยเขาตีไว้ยี่สิบลูกอ่ะแล้วปุ๋ยลูกไม่ใช่บาทสองบาท ประมาณห้าหมื่นได้
อืม
ผมลดต้นทุนครึ่งเลยนะเนี่ย
เฮ้ย เอายี่สิบล้านนี่ ถ้าเป็นเคมีอ่ะแสนป่ะ
อืม
แสนสองอ่ะ
โอ้
เพราะมันทุกอย่างงานค่าน้ำค่าเช่าค่าอะไรตาอะไรลองคิดให้ดี เคยจดไว้
จดไว้ด้วย
แล้วสิบประเกียนก็ได้แสนกว่าแล้วดีนะมันเป็นนาของตัวเองอ่ะ ใช่ไหมถ้าเป็นนาเช่าอย่างเราก็ตายดิ
เป็นนะ อืม
แล้วเขาอยู่ติดคลองเขาขึ้นน้ำเองได้ใช่ไหมตรงนี้อยู่บนดอนเราต้องไปซื้อน้ำเหมืองมา ไร่ละสองร้อยอ่ะ
ต้นทุนสูงเนาะ
มันสูง
ถ้าข้าวไม่ได้นี่แย่เลย
ถ้าถ้าผลผลิตไม่ได้มันก็จบอ่ะ
แย่
ข้าวดีดที่ตัวร้ายเลยเนาะ
สิบไร่สองพัน ใช่ปะ ยี่สิบไร่สี่พันอุ้ย
ก็บอกของเราของเรายี่สิบไร่ของเขาสามสิบกว่าไร่อ่ะ เรายังเหนือว่าเขาอะ เหนือว่าอาผมอะพูดง่าย
เนื้อเนื้อกว่าเท่าไหร่ลูก
ก็สิบกว่าไร่อ่ะ
สิบกว่าไร่
อ่าเขาสาม้สิบสามไร่ผมยี่สิบไร่อ่ะ
โอ
ก็สิบกว่าไร่ไปละ
ใช่ใช่
แค่ยี่สิบเกียรติอ่ะเท่ากัน ก็ยังแพ้อ่ะ ใช่ป่ะ
ของเรายี่สิบก็ได้ยี่สิบ
อ่า ของเขาสามสิบอ่ะอ่ะพูดยังไงก็ ต้นทุนเขาก็เยอะกว่า